สวัสดีครับผม วิถีบ้านนานาทมชาแนล มื้อนี้มาตัดไม้ไผ่ ตัดไม้ไผ่ไปเฮ็ด โครงสร้าง เรือไฟ ตั้งไว้เทิงนี่ละก่อน มีตกบ่นี่ มีสิตก
ใหญ่ๆเป๊ะ
เออ ยังไงยังได้หาจะให้
ฮะ
พัดปัดมืออะไร
ฟ้าแล้วฟ้า ฟ้าจะฟ้า ตัดลูกคู่ก็ฆ่าตัว นี้เกี่ยวไปตัดลูกคู่ เอาตัวพี่ก่อน ครับกันครับกัน กูเลือกก่อนแล้วนะ บอกว่าก็จะตัดทัน เลือกเอาไม่ง่ายเด้อ
ว่ามันติดหน้าปากนี่แหละ มันข้างหน้าปากมันเลย
เอาฟ้าจะฟ้าตัดมันงานเข้าไหล
ง่าปามไม่คนง่าปาม
มันจะได้คนว่าปลาอีก นี่นะเอาตัวนี้นะออกไปมันก็ไหลด้วยเลยนี่ เอาพี่ เอาดู
นี่ก็แปลกเนาะ ได้อยู่เนาะ
อยู่สักคนเนี่ย หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เนาะ ขอเอาหัว
ขอ
ลายกว่าหันเหรอเนาะ มันกว้างกว่าหัน
วางลงก่อน
มันก็ต้องประมาณสัก 9 เมตรแล้วกว้าง
ข้างนี่นะ หน้าปากงานเนี่ยมันกว้าง
ยิงลายตัวมึง
เท่ากันเบิด
เอามันตัวนี้ มาแล้ว เอา หนึ่ง เอา หนึ่งสอง เอาวางลงพอยืดทำไงเลย
คมเลย
ไว้
เขาบอกไกลๆเนี่ยทุกๆคนเนี่ย
ใกล้ก็ใกล้แล้ว
แล้วค่อยที่ชุกออกพุ่นดอก
ชุกไปเลย โอ้ยยากเลยให้ปวดเอา ปลาลิขึ้นละ
โอ้คักคัก ลำใหญ่ๆ คล้องอยู่ทางเทิงคน คล้องแหนงมัน ลงยากอยู่ สามสี่ลำ
เนี่ย เราที่ยกขึ้นทางนี้ให้เด้อ
เออ
ค่อยๆดึงดึงแห้งไว้
เออ
คำตา
โอ้แตกซะ
คนอยู่บ้านนี่
เออเหลือสองลำบาดเนี่ย
1 2 3 4 5 ลำ โค้งแล้ว โค้งนี่เป็นยังไงบอกโค้ง
โอ้
แก่ครับ
ลงไป จะเอายากแค่ว่าไหน เอาลงนี่แล้วเนาะเอาลงยาก
ทางนี้มันไปพุ่น
บอกโค้งนะ
ข้ามข้ามเนาะ
บอกข้าดอกบันไดนั้น มันอันนั้นบ่มี
เรือลำหนึ่งน้ำเจ้าอิงอยู่นี่เด้ มันลงมาทางนี้อยู่เลยโอ้ย ลงแค่กลางปลายอันนี้เลยแหละ ปลายปั๊มเลยแหละ ไผ่บานไม่ไผ่น้ำ ลงละบาดนี่ ลงแล้ว ข้างไป คักคักบาทนี่ ข้างอยู่พี่บาทนี่ ไป ข้างอยู่เทิงพี่ โอ้นะ โอ้ จะดึงลงยากแค่บาทนี่ จะดึงก่อนพี่น้อง พี่น้องหนู ตัวบอกไง สิได้เลี้ยวหนูบาทนี่ มันสิทันมันบ่ บาทนี่ทันเลย ได้แล้วได้แล้ว ตัวปุกลงมาถือค้อน ไปไม่ได้เลย เรียบร้อย หนูตัวหนึ่ง เอาไว้ก่อน หนูอ้อมละบาทนี่ มีสองห้าง ห้างหนึ่งอยู่นี่จะมีห้าง เดี๋ยว เบิ่งก่อน ให้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งห้างนี้ก่อน ห้างนี้บ่มี เดี๋ยวดึงไม้ไผ่ลงกันบาทนี่ เมื่อที่ได้แบกออกไปบาทนี่ แบกออกไปพุ่น โอ้แต่ลำยาวๆลำใหญ่ๆกองอีเล่อยู่ โอ้สุดยอด เดี๋ยวดึงไม้ไผ่ก่อน โอ้ ยาวสุดยอดเลย ยาวขนาด เรียกไปบ่นี่ เงาครับแก ลากเอาบาดนี่ โอ้เดี๋ยวลำเดียว ข้าง ยอดปาล์มกลางต้นปาล์มเลย เอายากละบาดนี่
อันนี้ก็พักเธอเลยอยู่หัน
ฮะ
ว่าจะใช้ว่าพักเธอเลยอยู่หัน
โอ้เข้ากลางก่อเลย ลำเดียวลำที่10ลำสุดท้าย พูดนะ กลางก่อเพิ่น ลงยาก แต่ละลำนี่ก็ประมาณ20 เมตร ความยาว จากพุ่นฮอดพี่ ละ ความยาว20 เมตร3ลำต่อกัน60 เมตร เรือไฟ ความยาวของเรือไฟ60 เมตร เอา10 ท่อน หมู่บ้านละ10 ท่อน 10 ท่อนก็ ตกก็300กว่าพุ่นละ อันนี้ไม่สั่งไผ่ ไม่สั่งไผ่นะก็30 ลำ สิได้เอาลงอีกอยู่ ฮะ
เห็นเรือไฟนครพนมก่อน
เออ เพื่อนเอาลงได้แล้วบ่เนาะทางนั้น <laughs> เออ เดี๋ยวสิได้ตัดไม้อีก ยังบ่พออยู่ครับยังหลายลำอยู่ เดี๋ยวไปเอาลำที่ข้างต้นไม้ลงก่อน พอแล้วครับ50 ลำ ไม่สั่งไผ่ ไปเฮ็ดค้ำยัน งานไหลเรือไฟเดือน 11นี่ครับ ออกพรรษานี่ เตรียมอุปกรณ์50 ลำนี่ก็บ่แม่นหายก็30 กว่าหมู่บ้าน30 คูณ 50เข้าไปก็โอ้ รถ10 ล้อไปแล้วเนี่ย ที่ได้ขนไม้ไปร่วมกัน อยู่ ในหมู่บ้านไปละ ตอนนี้ขนไม้ขึ้นรถก่อน พอ นักขนาดเลยบาดนี่ แต่ละลำนี่โว้ย ฮะ
ลอกกำลังฟาร์มมันจะเป็นครับ
เออ
เรียน อยู่นะ
อยู่ในรถที่ไม่จำไพ่50 กว่า เกือบ60 ปุ่นละ ลากเลย ปุ่นนะ
เอาน้ำงามนี่มันง่ายเลยนะเอาน้ำงามมันเลย
เดี๋ยวที่ได้ไปร่วมกันไป จุดศูนย์กลางในหมู่บ้าน
โอ้ยสุดยอดเลยนี่ฮั่น เดี๋ยวมันเรียกออกข้างมาแล้วนี่
เออ
เดี๋ยวนี่กูบ่ได้ขึ้นไป
เขาไม่ได้ออกถนนใหญ่ไปตั้งลำแล้วก็บ่มีปัญหาดอก
โอ้ยไปนี่
เดี๋ยวช้าๆได้เนี่ยไม่มันเอียงมากล่ะ ที่บ่ได้ดึงไว้ทั้งที่บ่ ช้าเด้อช้าเด้อ เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หักครัวหักครัวหักครัว หักครัวไม่ได้มันจะตก บ่แล้วเฮามาเวซอยนี่นะเฮามาจับไม้เวนี่นะปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอพอจับเวก่อนจับเวก่อน
เดี๋ยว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 พอใช่พอใช่
โอ้โห
สถานที่เอามาร่วม หอปูนะครับ สถานที่ร่วม 3-4 หมู่บ้านเอามาร่วมไปนี่แล้ว10 ล้อจะมาเอา มาถึงพอดีแบบนี้
รวมมาตรงนี้ก็ได้
จนมันที่รุดเหรอ เดี๋ยวไม่ลงกันครับ ไทยกำลังมาแกไม่ไปบ้าน ไม้ไผ่ลงแล้วครับมากินข้าว เที่ยงพี่น้อง แต่ยังบ่น่ากิน ไปเบิ่งก่อน โอ้มีดใส่หนอมีดเนาะ ข้อยก็ลืมมาลง
อ๋อมันเป็น FC ผู้ใด
ฮะ
เป็น FC ผู้ใด FC ผู้ใดใช่ ลุงพลบอก ลุงพลป้าแตนลุงพลพลักแล้ว ใช่พลัก ลุงพลป้าแตน
โอ้
น้ำโค้กได้สั่ง
ใส่ก็บ่ได้เลย
โอ้ ได้ก้อยเนื้อมื้อนี้
เอาไอ้
แซ่บละบาด
ก็ได้จะกินเนาะเอา ถ่ายแล้ว
ฮะ
ซื้อเนี่ยมาแก้นะกับ น้ำแข็ง
ของแก่เขาถือมาไปตลาดก็ดี โอ้ยก็เลยผู้นี้ไปนำเนาะ
เอามาแก้เอาน้ำแข็ง
ก็ที่ว่าว่าซื้อในแม่นี่นะเว้ยสารนี้มางามแท้ก็
เหล้าขาว ขวดโค้กกับน้ำแข็ง
แม่เป็นไรก็อันนี้
เก็บบักพริก ดิบ กินกับก้อยก่อน ก้อยเนื้อ แต่หน่วยงามๆกับก้อยโอ้คักแล้วนี่ คำหน่วยละหน่วยเลย ยำโป๊ะยำโป๊ะเอ้ยเผ็ดสุดยอด โอ้น่ะ แต่หน่วยก็คัก โอ้ยัดมือแล้วล่นแล้วครับพี่น้อง เก็บกำยังไหลล่นแล้ว กับก้อย แซ่บ
บ่ได้ครับบ่มีผู้
ไม่ใครทำ
โอ้คักระบาดนี่
คมคม บ่คมคมอยู่แม่เนาะจางบ่พอดีบ่
จางอยู่
อยากจางอยู่เด้อว่า พอ เออ
พอนี้
เฮ็ดละบ่
เอ๊ะตามไปต่ออย่างเดี๋ยวค่อยสิ
นี่เผ็ด
เรื่องมันบางนาวของ
บักนาวมีบ่ เออมันมีอยู่นี่หน้าตำส้มตำมัน
มีสองแปลงของเรา
ผู้เรื่องกระด้างบอกทำแล้วแต่
มีเพียงเรื่องอะไร
ก้อยตอนนี้ไปกินข้าวเขาเนี่ยค่ะ ข้าวมันเข้าอยู่เลย
นั่น
เอาพ่อนี่ต้อง
เอาครับเด้อกินข้าวแซ่บๆน้ำกัด
นั่น
ก้อย
พิเศษพวกสิงห์เนี่ยนะบ้านนี่ อันลูกไผ่พวกสิงห์
สำหรับคลิปนี้จะได้จบไปสักหนึ่งครับ
เรื่องปลา
คลิปหน้าพบกันใหม่
เอา